สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมู ช่องแห่งการทำนายดวงและให้คำแนะนำที่ดีต่างๆในการดำรงชีวิต การทำนายดวงจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก และอิงจากตำแหน่งดวงดาวต่างๆ พร้อมกับการเปิดไพ่เสริมเพื่อความแม่นของดวงในแต่ละราศี หากกัลยาณมิตรท่านใดชอบในการทำคลิปของแม่หมอพลังมู และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและผู้อื่น ช่วยกันสนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเลยจ้า ราศีกุมเป็นราศีที่ 11 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีกุมก็คือคนโทน้ำ ชาวราศีกุมมักมีนิสัยใจคอที่ดีและสุภาพเรียบร้อย จิตใจดีมีเสน่ห์ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครๆ มักมองโลกในแง่ดีและมองคนอื่นในแง่บวก เป็นคนใจอ่อนและให้อภัยคนง่าย ชาวราศีกุมเป็นคนที่รักอิสระและมีจิตใจกว้างขวาง ทำให้พวกเขาเป็นคนที่น่าคบหา และมักจะให้คำแนะนำและแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่เพื่อนและคนรอบข้างเสมอ พวกเขามักจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ทำให้ชาวกุมเป็นคนกว้างขวางมีคนรู้จักมากมาย และเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ ชาวราศีกุมเพศหญิงนั้น ก็ไม่แตกต่างไปจากเพศชายเท่าไหร่ มีเสน่ห์ในการพูดจาไพเราะและอ่อนหวาน สามารถเข้าสังคมได้ดี และชอบเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยงาม ชาวราศีกุม ช่วงนี้จะดูเหนื่อยเพราะทำงานเยอะ เหมือนถูกสูบพลัง สมองคิดไม่หยุด ใช้พลังงานใช้สายตาเยอะ ต้องระวังออฟฟิศซินโดรม ระบบขับถ่ายจะมีปัญหา ควรทานผักหรือไฟเบอร์เพิ่ม คุณมีความเครียดลึก จะสะสมความเครียดแบบไม่รู้ตัว สุขภาพไม่ได้มีโรคร้ายแรง เหนื่อยจากข้างในมากกว่า โดยพื้นฐาน เป็นคนทำอะไรสุดโต่ง ถ้าคิดจะทำต้องทำให้สำเร็จ แต่ชีวิตก็มักจะเจอปัญหาเรื่องบริวาร เรื่องคนไม่จริงใจ หรือทำคุณไม่ขึ้น การใช้ชีวิตควบคุมยาก และมักจะมีปัญหาด้านอารมณ์ที่เครียดสะสมมานาน เวลานิ่งจะเหมือนถูกสตาฟไว้นาน ทำอะไรไม่ได้เลย คุณเป็นคนบ้าพลังเป็นพักๆ เวลาขยันขยันมาก ถ้าหมดไฟ ก็ขี้เกียจแบบไม่มีเหตุผล ชีวิตคิดแต่เรื่องเงิน ภาระเยอะ อยากรวย อยากได้ของชิ้นใหญ่ ในหัวมีเรื่องคิดเยอะ ไม่เคยวางแผน แต่รู้ว่าต้องทำอะไร เหนื่อยเพราะคิดเร็วทำเร็ว ปากไว หงุดหงิดง่าย ชีวิตตอนนี้ไม่มีอะไรที่ชอบหรืออยากทำที่สุด แค่ต้องการอยู่สบายและดูรวย ไม่ชอบชีวิตรูทีนทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ รักความเป็นอิสระอยากท่องเที่ยว ชอบทำงานแบบลุยๆ ภาพลักษณ์ภายนอก ชีวิตดูสุขสบาย แต่ชีวิตจริง ต้องทำทุกอย่าง ทำงานหนัก ทำงานเพื่อเงิน เพื่อการอยู่รอด คุณมักจะมีความอ่อนไหว อยู่ในห้วงอารมณ์ที่พร้อมจะดำดิ่งได้ตลอดเวลา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจ ขึ้นอยู่กับความพอใจในแต่ละช่วงเวลา ต้องประคับประคองสติ ควบคุมจิตใจตัวเองให้ดี อะไรที่ทำให้เหนื่อยใจ ทำให้ทุกข์ใจก็ต้องปล่อยผ่าน แนะนำให้ฮีลใจตัวเอง ก่อนสิ้นปี 2566 คุณมีแพลนเดินทางเข้าวัดไปทำบุญ ชีวิตต้องการความสงบร่มเย็น เริ่มวางแผนชีวิตระยะยาวมากขึ้น มองเห็นสัจธรรมของชีวิต ทำให้ไม่อยากยึดติด แต่มีความฝัน มีสิ่งที่คิดจะทำรออยู่ข้างหน้า การใช้ชีวิตจะเป็นการปรับเปลี่ยน เพื่อทำให้ชีวิตดีระยะยาว อยากทิ้งอดีตหรือความวุ่นวาย เพื่ออยู่กับความสุขและความรัก เชื่อเรื่องของบุญกรรมมากขึ้น คุณยังคงจริงจังคิดมากเรื่องแผนชีวิต เรื่องงานในอนาคต อยากมีความก้าวหน้า ทำอะไรให้สำเร็จตามเป้าหมายให้เร็วขึ้น มีโอกาสได้ปรับตำแหน่งงาน ยกย้ายในช่วงต้นปี 2567 งานจะเปลี่ยนโครงสร้าง เริ่มปรับย้ายคนภายใน งานจะวุ่นวายไปตามสถานการณ์ แต่การเปลี่ยนแปลงจะส่งผลไปในทิศทางที่ดีสำหรับคุณ เห็นเป็นรูปธรรมชัดขึ้น คนในครอบครัวเป็นปกติสุขดี ชีวิตราบรื่น มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์เป็นบ้าน ที่ดิน ความรัก คุณมักจะแสดงความรู้สึกไม่เก่ง ไม่ใช่คนอ่อนหวาน แต่ก็ไม่ใช่คนแข็งกระด้าง เก็บรายละเอียดเก่ง จดจำทุกอย่างได้ดี ความรักของคุณขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ว่า อยู่กับใครแล้วสบายใจมากกว่า เพราะโดยนิสัย จะไม่ชอบให้ใครมาบังคับหรือมาทำให้อึดอัดเลย ด้วยแรงบุญที่เคยทำมา ส่งผลให้ชาวราศีกุม ในวันที่ 16 ธันวาคม 2566 จะเกิดโชคลาภก้อนใหญ่ ดวงเปิดรับโชค มีเกณฑ์เป็นเศรษฐี ได้จับเงินล้าน ร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัว แนะนำในเวลานี้ อยากรวยต้องมูหนักๆ ดวงการเงินถึงจะดี ปล่อยปลาเกินอายุจะดี หรือไหว้เทพที่ช่วยเรื่องการเงิน องค์พระพิฆเนศเพื่อเสริมดวงให้ปัง หมั่นทำบุญให้บ่อยขึ้น เพื่อเสริมดวงการเงินและโชคชะตา ให้มีความราบรื่นมากขึ้น ให้คุณพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า ฉันอยู่ในคลื่นแห่งบุญของพลังจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขียนคำปรารถนาลงไป อย่าลืมแทนตัวเองด้วยชื่อจะช่วยให้สมหวังได้ง่ายยิ่งขึ้น และกล่าวขอบคุณ หลังจากนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะพลังงานของคุณจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา สิ่งใดที่คุณอยากได้คุณจะได้ทั้งหมด ในท้ายคลิปนี้ แม่หมอขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่าน มีชีวิตที่มั่นในบุญทานศีลภาวนาและกุศลทั้งปวง บังเกิดปัญญาเป็นเลิศ มีปฏิภาณไหวพริบ ทำกิจการการค้ามีกำไร การงานรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต หากรับราชการ ผู้บังคับบัญชาเมตตา บริวารเกื้อกูล เจริญด้วยยศเกียรติเดชอำนาจบารมี มีแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีโชคลาภ มีความรักสมหวัง ครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุข ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่าน เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดา สมณชีพราหมณ์และนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี พ้นจากโพยภัย ภัยพิบัติ พ้นจากราชภัย โจรภัย อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย แผ่นดินไหว สึนามิ พ้นจากคุณไสยอวิชชา ยาพิษ มนต์ดำ ภูตผีปีศาจ และดาวร้าย ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองประทานพร พิทักษ์รักษา ให้สิ่งที่ตัวท่านได้อธิษฐาน จงสำเร็จสำฤทธิ์ผล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญการทำนายดวงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีหลายแนวทางการทำนายแต่ละแนวทางก็มีวิธีการทำนายแตกต่างกันออกไป และเป็นเพียงการบอกเฉพาะทางเดียวเท่านั้นการตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นยังขึ้นอยู่กับตัวเองดังนั้นการใช้คำทำนายดวงราศีเพื่อตัดสินใจสำคัญในชีวิตต้องเป็นไปในทางที่รอบคอบและอย่างมีสติปัญญา